วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรีนะครับสำหรับ True Money Wallet นะครับอยู่ที่ 6,720 บาทนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครที่สนใจเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับอยู่ในส่วนของแอป Novelah นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านนิยายนั่นเองนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับให้ลุ้นรับเงินฟรีนะครับ 6,720 บาทนะครับผมใครที่ต้องการนะครับอยากจะร่วมสนุกกิจกรรมนี้ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบก่อนนะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่ายังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปนี้นะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เนาะลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะครับจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับส่วนวิธีการสมัครก็ไปดูกันได้ในคลิปที่ 1 เลยนะครับอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกแล้วนะครับผมให้เรามากดตรงนี้นะครับของฉันนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสเชิญตรงนี้เลยนะครับผม รหัสเชิญนะครับจะใส่ของใครก็ได้นะครับรหัสของผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับเหมือนเดิมนะสำหรับของใครนะครับที่เป็นในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับก็ให้เรามากดตรงของฉันแล้วก็กดด้านบนซ้ายมือนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ภาษานะครับผมแล้วก็เปลี่ยนภาษาได้เลยนะครับของผมเนี่ยมันมีภาษาไทยเนาะส่วนใครที่ไม่ขึ้นภาษาไทยแบบนี้ให้เราใช้เป็นภาษาอังกฤษแทนนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรามากดตรงคำเชิญตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของหน้ากิจกรรมนะครับที่เราจะลุ้นรับเงินนะครับ 6,720 บาทเป็นมูลค่ารวมสูงสุดนะครับผมสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับผมก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เป็นการเชิญเพื่อนครองอันดับเนาะใครเชิญเพื่อนเชิญเพื่อนได้เยอะนะครับก็จะติดอันดับ1ไปนะครับอันดับ1เนี่ยมีเงินรางวัลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ นะครับกดเข้าไปตรงกดตรงนี้เลยนะครับ รางวัลนะครับมีทั้งหมดนะครับ20อันดับเนาะสำหรับผู้ใช้งานอันดับนะครับ การเชิญเพื่อนติดอันดับนะครับ1ถึง20นะครับมีเงินรางวัลตามนี้นะครับ อันดับ1นะครับ 1,300 บาทนะครับอันดับ2นะครับ800 บาทอันดับ3 700 บาทอันดับ4 600 บาทอันดับ5 500 บาทอันดับ6 400 บาทแล้วก็อันดับ7ถึง8นะครับ300 บาทอันดับ9ถึง10นะครับ250 บาทอันดับที่11ถึง12นะครับ200 บาทแล้วก็อันดับ13นะครับ150 14 140 15 130 16 120 17 110 18 100 19 90 20 80 บาทนะครับผมนี่ก็เป็นเงินรางวัลสำหรับอันดับการครองอันดับการเชิญชวนเพื่อนนั่นเองนะครับก็สามารถมาทำให้ติดอันดับตรงนี้ได้เราก็จะได้รับเงินรางวัลไปนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้สำหรับการรับเงินรางวัลของกิจกรรมนี้นะครับ วิธีการเล่นสนุกร่วมสนุกตรงนี้นะครับสำหรับการเชิญชวนเนาะก็ให้เรากดตรงนี้เลย กดตรงนี้ได้นะครับกดเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อความการเชิญชวนเพื่อนนั่นเองนะครับ เราสามารถไปเชิญไปแนะนำเพื่อนต่อได้เนาะแชร์ข้อความนี้นะครับ โดยการคัดลอกข้อความนี้นะครับผม ไปแนะนำเพื่อนต่อได้ ให้เพื่อนเนี่ยดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราแล้วก็ใส่รหัสโค้ดให้เรานั่นเองนะครับผมเราสามารถแชร์ผ่านช่องทางไหนได้บ้างนะครับ ก็ได้ทุกช่องทางนะครับ จะเป็น Facebook ตามกลุ่มงานออนไลน์ต่างๆ หรือจะเป็น YouTube Twitter Line Instagram นะครับ หรือว่า TikTok นะครับ สามารถแชร์ได้หมดทุกช่องทางเลย จะแนะนำใครก็ได้นะครับ ที่เราไม่รู้จักก็ได้นะครับผมยิ่งเราแนะนำได้เยอะเราก็มีสิทธิ์ติดอันดับนะครับผมอันดับหนึ่งก็มูลค่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เป็นเงินฟรีนะครับผมจะหมดเขตในอีก 6 วันนี้นะครับผมอีก 6 วันตรงนี้เลยนะครับสำหรับการถอนเงินนะ กดมาที่ของฉันแล้วก็กดไถ่ถอนตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับการถอนเงินนะครับก็มี 2 ช่องทางนะครับ True Money Wallet แล้วก็ PayPal เนาะขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนะครับ เราก็สามารถถอนได้เลยเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วนะครับ ขั้นต่ำคะแนนนะครับ 2.5M นะครับ ก็ประมาณ2,500,000 คะแนนนะครับสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำเราก็สามารถเก็บยอดคะแนนเนี่ยครบแล้วเราก็ถอนได้เลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับการถอนเงินนะครับ ไม่ยากนะ ผมทำคลิปอัปเดตการถอนเงินไปหลายคลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆลองดูกันได้นะครับในช anel เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับกิจกรรมฟรีนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ร่วมสนุกเนี่ยก็รีบเข้าไปร่วมสนุกนะ ก่อนที่มันจะหมดเขตนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ